CAT ORDER ขึ้นมาที่1ครับจังหวะนี้ ยังไปต่อได้รู้สึกว่าจะโดนเล็ก เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าช่อง CAT ORDER ครับผมและวันนี้จะอยู่ในเกม Kart Rider นะครับผมมาฮะวันนี้เปลี่ยนแนวกันหน่อยฮะเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันหน่อยดีกว่าฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ CAT ORDER นั้นจะได้ที่1มาครองหรือไม่ฮะสำหรับเกม Kart Rider นะครับผมก็เป็นเกมฟรีโหลดใน Steam นะครับผมเห็นว่าเป็นเกมที่น่าสนใจนะฮะก็เลยโหลดมาเล่นดูนะฮะสำหรับวันนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะไม่อธิบายกันยืดเยื้อนะฮะผมก็รู้สึกว่าเกมนี้มันเคยเปิดเมื่อนานมาแล้วใช่ไหมฮะในระบบมือถือเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดฮะที่เข้ามารับชมนะก็เลยว่าสนุกก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe CAT ORDER ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ ไปลุยดีกว่าฮะ Kart Rider นะครับผมไหนดูซิว่าทีมผมมีใครบ้างอันนี้รู้สึกว่าจะแข่งกันเป็นทีมนะครับผม8คนไปไฮเปอร์แคท พุ่งไปแล้วครับจังหวะนี้ ที่หนึ่งมันต้องมาแล้ว ดิฟ มีดูด เลี้ยวครับเลี้ยว ด้านหน้ามีโค้งอยู่โค้งหนึ่งครับโดนจรวด โอ้โหจังหวะนี้ ไม่มีของเลย CAT ORDER อยู่ที่อันดับ7ครับผม ด้านหน้าเป็นโค้งนะครับผม drift พุ่งมาหนึ่งทีสวย เทอร์โบ booster ไปข้างหน้าขอที่หนึ่งได้ปะเฮ้ยบังเกอร์ใครมันเอาบังเกอร์มาไว้ข้างหน้าผมเนี่ย ดูก่อน สวย โอ้ยชิด ลื่น อันนี้มีบอลน้ำอยู่ข้างหน้ามีทางตรงปาไปก่อนเลยครับ ปั๊มนี่โดนหนึ่งตัว รอบแรกผ่านไป round 2 จังหวะนี้ฮะ สไลด์ได้จังหวะนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่ โอ้นี่มันทำอะไรได้ ปั๊บ อันนี้มีกล้วยวางเปลือกกล้วยเกือบโดนฮิว จัดประเด็นที่3ครับตอนนี้ ของที่3อยู่ ต้องได้ชนตูดไปหนึ่งที ที่หนึ่งต้องที่หนึ่งนี้น่าจะยากอยู่เพราะว่าอาจจะโดนของ <laughs> โอเคเฮ้ยแสงอ้าว โอ้ย บอลน้ำไข่ช่างปลามาขอบคุณครับ เฮ้ยมาแล้ว โดนเลยโอ้กล้วยลื่นกล้วยปาไปก่อนเลยเพื่อน อย่าแซง เฮ้ยโอ้ final round อ้าวผมนึกว่ารอบสุดท้าย <laughs> นึกว่ารอบสุดท้ายแล้วเมื่อกี้โอเคมันวางกล้วย จังหวะนี้ได้อยู่เรามีชิลฮะเรามีโล่อยู่เรามีโล่อยู่ เรามีโล่อยู่หนึ่ง เผื่อใครกันไว้ก่อนมันจะป้องกัน เราไม่น่าจะโดนขีปนาวุธได้ ในจังหวะนี้ผมน่าจะกันได้ ตอนนี้ผมขึ้นมาที่3ผมดิฟไปหนึ่งทีสวยครับ ผมจะเก็บไอโล่ที่ไว้มีคนเล็งผม มีคนเล็งผม มีคนเล็งผมอยู่ ไอที่หนึ่งมัน ไอที่หนึ่งมันนำไปไกลแล้วท่านผู้ชม โอเค เก็บโล่ไว้ ปากกล้วย ขึ้นมาอยู่ที่3เหรอ เฮ้ยโอ้ย ทักษะการ drift รถตาแรกได้ที่3อ่ะ ไม่เป็นไรผมว่ามันผมต้องได้ที่1แน่นอนจังหวะหน้า <laughs> เดี๋ยวไปดูตาหน้าดีกว่าผมว่าผมน่าจะได้ที่1ฮะเดี๋ยวไปกดกระดิ่งตาดีกว่านะครับผม แหม ที่1อยู่แค่เอื้อมเองนะฮะ เพราะถ้าเราใช้ของไปก็ดีแล้ว <laughs> โอเค แต่ดูซิแมป ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่มา จดจอจดจอ พุ่งไปเลยไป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  ออกซ้าย ไม่ได้ของอะไรเลยเมื่อกี้โอ้ยสวย ไม่ได้เลยเลย <laughs> โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด ขอร้องอย่าเบียด โค้งดิฟสวย โอ้โหวางปึกกล้วยไป ปุ้มมีบอลน้ำด้วยเหรอ ไปให้ไกลไปให้ไกลไปขีปนาวุธ โอ้โหบอลน้ำ โอ้โหยังจี้โอ้ยชนตูด อันนี้ ล็อกดูด สวย ไปไกลเพื่อน ไป อุ้ยมีคนดูดหลังเราอืดอืดอย่าจับ <laughs> อย่าจับผม ที่6อยู่ที่1อยู่ไม่ไกลฮะท่านผู้ชมฮะออกก็อยู่หน้านี่แหละ อันนี้มีขีปนาวุธอันหนึ่งฮะ จังหวะนี้ด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีเทอร์โบครับเป็นทางตรงโอ้ยผมกดอะไรวะกดผิด ทีมาหนึ่งที เทอร์โบไป ยิงขีปนาวุธอีกหนึ่งดอก สวย ยูโร โดนดูดไปดิครับ ขอนะครับผม3แล้วชิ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 วป่าโลเนี่ยอุ้ยสไลด์สไลด์ ติดโล่ติดโล่ติดโล่อุ้ยไม่ตัวนึงเหรออู้2ตัว เกินไป อ้าว final round แล้ว final round จังหวะนี้ต้องได้แล้วป่ะ ไปที่1ไปไกลแล้ววะ <laughs> โอ้ย ขอดูหน่อย โอเค โอ้ยติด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  ปาไป สวย2ตัวโดน2ตัวคุ้มอยู่ คุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ เร็วๆครับต้องทำจังหวะตรงนี้ ต้องให้ได้ต้องให้โดน โอ้โห สุดจะโดน อะไรจะขนาดนั้นพ่อ ล่วงเลย ที่7เลยคันนี้โอ้โหที่1มันมีชิว2อันเลยเหรอ ออกเวรกรรมเอ้ย โธ่ <laughs> จากที่3ลงมาที่7แต่ไม่เป็นไรฮะ แคทสู้ชีวิตแคทว่าตาหน้าแคทก็ต้องได้ที่1แน่นอนฮะเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผม มาตานี้แหละผมคิดว่าผมต้องได้แชมป์แน่นอนฮะมันต้องมีสักตาสินะที่ CAT ORDER ได้แชมป์น่ะ ไฮเปอร์แคทมาพุ่งไปลูก สวยไปต่อไปต่อ จังหวะนี้ไม่ห่างกันมากครับ เรากำลังไล่ตามหลังเข้าไป มี skill ดูดหนึ่งที skill ครับพุ่งไป turbo boost อีกหนึ่งอันนะ ไปแล้วครับ CAT ORDER ขึ้นที่1จังหวะนี้โดน UFO ดูดแต่ก็จน มีขีปนาวุธ missile อยู่หนึ่งอัน ปาไปไม่โดนใครเลย <laughs> บังเกอร์อยู่นะครับเราหลบได้ฮะจังหวะนี้เรามีชิวอยู่หนึ่งอันครับผม ป้าม มีชิวอยู่หนึ่งอันสวย จังหวะนี้เราต้องไปให้ไกล ไปให้มีบังเกอร์เรากดบังเกอร์ได้ครับผมกันได้ฮะมีโล่มีชิวมี UFO CAT ORDER ขึ้นมาที่หนึ่งครับจังหวะนี้ ยังไปต่อได้รู้สึกว่าจะโดนเล็ก เข้าเต็มหลังเลยทีเดียวเชียวนะ ลาวชู ยังอยู่ที่หนึ่งนะครับผม CAT ORDER ยังเกาะติดอยู่ที่หนึ่งอยู่จังหวะนี้เรา drift ไป โอ้โหโดนชนเฮ้ยบังเกอร์ได้ ดูดไปหนึ่งทีฮะ ขอทางหน่อยเพื่อน จังหวะนี้ยังอยู่ที่หนึ่งนะครับผมมีชิวอยู่หน้ากลางไว้ก่อนฮะเมื่อกี้นึกว่าโดนแต่ดอกนี้โดนแน่นอนนะฮะ อยู่ที่3 4ล่วงลงมาแล้วจังหวะนี้มี turbo boost ไป พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไป ยังได้อยู่วัด ผ่านมาเฉยเลย ที่3มันมีชิวว่ะ เรามีขีปนาวุธอยู่นะไอ้โอ้โห สุดจะทน final round ยังได้อยู่ฮะยังมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งตาฮะจังหวะนี้โดนดึงจากข้างหลัง ด้านหลังดึงมาครับแล้วก็ boost ไปเลย โอ้ยติด คือ ตือขีด หกเลยเนี่ยเพี้ยน ไม่ได้ของเลยเฮ้ยเฮ้ยสวย ไม่โดนล็อกจากใครใช่ไหมแต่เหมือนจะโดน UFO ไปหนึ่งทีครับ โอเคจังหวะนี้เราสามารถขึ้นแซงได้ ขึ้นแซงได้อยู่ ขึ้นแซงได้อยู่ โอ้ยชนตูด3อุ้ยติดคือโอ้โหไม่ไกล ที่หนึ่ง โย เฮ้ย อีกนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรฮะ สู้ต่อไป ตาหน้านี่แหละผมว่าน่าจะได้ <laughs> มาเรามาดูด่านนี้กันหน่อย ด่านนี้แหละ ผมมั่นใจยังไงผมก็ต้องชนะให้ได้ ถ้าไม่ชนะก็ยังปิดคลิปไม่ได้ <laughs> ก่อนที่หนึ่งเลยเถอะสักด่านหนึ่งโอ้โธ่เอ้ยอะไรจะยากขนาดนั้นคุณพ่อ ไปเร็วมา สวยโลนครับ โดนเบียดอยู่ โอ้ยชนตูด มา มีบอลน้ำอันหนึ่งปาไปดักหน้า สองอันเลยเป็นไงล่ะ เฮ้ยไปแล้ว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 เฮ้ยยูโอยูโอยูโอ ยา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  ดิฟ จังหวะนี้ได้อยู่ มี จรวดอยู่หนึ่งยิ้มก่อนเลยไม่โดนใครเลยเหรอวะ โอเค ขึ้นที่หนึ่งใช่ไหมวางกล้วยสวย ข้างหน้ามีอะไรไหมไม่มีอะไร ดิฟออกแต่มี UFO ขึ้นมา ลอยอยู่บนหัว อย่าเพื่อนอย่าแซง ขอร้อง ได้ที่สองอยู่ หลังรักษาตำแหน่งไว้ได้ครับ จังหวะนี้มี skill ในการ ดูดหนึ่งอัตราเฮ้ย โอเคมีโล่ไม่ได้ใช้อันนี้กางโล่ไว้ เอ้ยมียามา มีชิวอยู่สวย มีชิวอยู่สวย ดิบไป สวย สวย อย่าปามานะอย่าปามานะ ไปให้ไกล CAT ORDER ตานี่แหละกลางชิวกลางโลกไปแล้วบูเซอร์ มันต้องได้แล้วมั้ยเฮ้ย แซงทางโค้งติดปีกมาเลยเหรอเอาเพื่อนไป ปุ้ม <laughs> เฮ้ย ยังจะแซงได้เหรอเนี่ย มีโล่นะ มีโล่นะ มีโล่นะฮะ จังหวะนี้เก็บโล่ไว้ก่อน อย่าเบียด เอาผัดกันขึ้นผัดกันลงฮะเฮ้ยสายฟ้า ไอ้ <laughs> อย่าแซงเพื่อน อย่าแซงอย่าแซง ไปแล้วเพื่อนไปแล้วต้องไปให้ไกล ต้องไปให้ไกลพวกนี้ ไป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  มีโล่อยู่มีโล่อยู่เฮ้ยสุดท้าย final round เปล่า เฮ้ยโดนเล็ง เฮ้ยมีโล่เอาดิเอาดิเฮ้ยอีกแล้วเดี๋ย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 วข้างหน้าข้างหน้า ทำเป็นเล่นไปนะผู้ชม ทำเป็นเล่นไปผมบอกแล้ว <laughs> สุดจัดคนคนนี้ฮะเอาเรื่องฮะไฮเปอร์แคท ว้าว <laughs> ที่หนึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลอะนะเพียงแค่เราต้องพยายามแค่นั้นเองนะ <laughs> โอเคฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากที่เข้ามารับชมนะยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากท่านผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ CAT ORDER ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะที่เข้ามารับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไรน่าจะเป็นอะไรฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ bye จ้าไปครับผมบ๊ายบาย